ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะยากเพราะไม่เคยชง แต่พอมาเรียนแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะสำหรับกาแฟอันนี้ คือไม่ได้ปล่อยผ่านต้องขอบคุณการสอนของหนูว่าหนูไม่ได้ปล่อยผ่านในการที่พี่ทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จหนูก็จะค่อยๆสอนจนให้พี่ทำได้ พี่เจ้พี่จุ๋มนะคะ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะอ๋อพี่เปิดเป็นร้าน wedding นะคะ คือว่าพอดีเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะพี่ก็เลยว่าถ้าเกิดอยู่แค่รอว่าให้เขาเปิดการล็อกดาวน์เพื่อไม่ให้นี่ก็มันจะรู้สึกเหมือนเหงามันไม่ได้ทำอะไร <laughs> ก็เลยว่าเผื่ออยากจะศึกษาดูว่า เป็นอะไรที่จะพอที่จะควบคู่กับในร้านได้เพื่อแล้วก็จะไม่ให้เหงาในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ก็ทานค่ะทานค่ะแต่ว่าเป็นทานพวกกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ก็มีความกังวลนะคะแต่ก็เชื่อมั่นในแบรนด์เพราะว่าเข้าไปดูแล้วก็ ไปดู Review ที่บางคนที่เขาสามารถไปขายริมทางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นั่นคือน้องเขาไปเรียนตอนที่ยังไม่ได้เป็นช่วงสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ก็มั่นใจว่าเราเรียนออนไลน์แล้วเขาก็น่าที่จะบริการได้ดีคือว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาติดตรงไหนก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้ ก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราไปเรียนที่ที่นะคะเพราะว่าคือน้องก้าอธิบายให้พี่ฟังแล้วก็คือทำตามไปด้วยเหมือนเราได้ปฏิบัติไปด้วยค่อยๆทำแล้วก็ทำให้เราไม่เครียดตอนแรกๆเมนูต้นๆก็รู้สึกว่ายังไม่รู้จักการใช้เครื่องมือก็จะกังวลนิดๆแต่เวลาต่อๆไปก็คือเราอุ่นใจว่าสามารถถามได้แล้วก็คือปฏิบัติเหมือนอยู่ในห้องเรียนกันจริงๆเนี่ยค่ะ ตอนแรกพี่คิดว่ายากแต่พอมาเรียนแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะสำหรับกาแฟอันนี้ไม่ได้ยากค่ะไม่ได้ยากคืออาจจะเป็นด้วยหนึ่งพี่อุ่นใจกับการที่ว่าคนผู้สอนคือหนูก็ค่อยอธิบายแล้วทำให้พี่ค่อยๆเข้าใจไปตาม step คือไม่ได้ไม่พยายามที่จะรวบรัดลงไปแต่ว่าหนูค่อยๆเจาะลึกแล้วให้พี่ค่อยๆทำแล้วก็ให้รู้ถึงปัญหาว่าตรงไหนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยทำให้พี่อุ่นใจแล้วก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาแต่ละจุดได้อย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ปล่อยผ่านต้องขอบคุณการสอนของหนูว่าหนูไม่ได้ปล่อยผ่านในการที่พี่ทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จหนูก็จะค่อยๆสอนจนให้พี่ทำได้การสอนอย่างเงี้ยก็คือได้บอกเทคนิคของพี่ว่าอุปสรรคมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในการอุปสรรคแต่ละอย่างอย่างเช่นบางทีหม้ออย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจว่าตรงนี้จะไหลออกทางนี้ไหมคือน้องก้าก็ช่วยอธิบายว่าถ้าเป็นแบบนี้ปัญหาตรงนี้เราจะแก้ตรงนี้แล้วเราก็เหมือนมีครูฝึกสอนช่วยแก้กันไปในตัวว่าถ้าเราไปประกอบปุ๊บเนี่ยประกอบอาชีพเองถ้าเรามีตรงนี้เราก็จะไปนึกถึงจุดที่เราช่วยแก้ปัญหากันในวันนี้ได้ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจริงๆนะพี่คิดว่าก็ไม่ได้นานแต่ว่ามันต้องลงมือปฏิบัติคือเรื่อยๆต้องไม่ทิ้งในวันนี้ ก็อีกสนุกอีกรูปแบบหนึ่งพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าได้มีการเปิดในร้านนะคะของพี่เป็นร้านชุดแต่งงานอยู่ที่ในราชบุรี ค่ะก็จะเป็นชื่อร้านสู่ฝันนะคะก็คือลองฝึกมือพี่ก็ยังอยากจะเปิดในร้านก่อนตรงที่ว่าให้ลูกค้าที่มาแล้วก็เหมือนบริการให้กับลูกค้าที่เขาเข้ามาหาพี่ก่อนอ๋อของพี่อยู่ใกล้กับสนามกีฬานะคะหรือจากหรือโรงพยาบาลราชบุรีค่ะพี่อยู่ถนนอุดมสิริค่ะ